สวัสดีทุกท่านกันด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Map Amelia Cafe ก็วันนี้ก็จะมาลองเล่นกันเลยนะครับผม ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่าผมอัดคลิปไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเกิดปัญหาก็เลยต้องมาอัดใหม่อีกรอบนะครับผมโอเคก็มาลองเล่นกันเลยนะอ้าวเฮือกระดิ่งอ่ากดนะครับผมเรียกนักงานออกมาแล้วก็มากินร้านอาหารคาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับผมบรรยากาศก็ใช้ได้เลย แล้วก็มีคุณเธอคนนี้นะครับผม ชื่อเอมิเลียนะครับผมนะสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่เอมิเลียคาเฟ่คุณต้องการสั่งอะไร ทุกคนอยู่ที่ไหนกับคุณเป็นใครคุณเป็นใครก่อนแล้วกันนะครับผม ชื่อเอมิเลียคาเฟ่ฉันอยู่ที่นี่และทำงานที่นี่คนเดียวฮ่าฮ่าฮ่าโอเคนะครับ อืม คาเฟ่แห่งนี้ก็มีเอกลักษณ์นะ สามารถสั่ง service ได้นะครับผม ตอนนี้เรารู้จักกันแล้ว ทุกคนโปรดบอกสิ่ง โปรดบอกเมนู เออ แน่นอนครับ ยอดเยี่ยม ตอนนี้คุณไปนั่งก่อนเลย แล้วคุณเธอก็จะเอาใบเมนูมาให้เรานะครับผมอ่าฮ่าเยี่ยมมาก ตอนนี้อย่าลังเลที่จะดูเมนูโปรดเลือกอาหารก็เลือกเป็นนี่ละกันนะครับผมข้าวห่อไข่ แล้วก็เค้กนะครับผมโกโก้โอเคเออทำตามสบายได้เลยนะ เดี๋ยวฉันไปเอาเมนูมาก่อนฮ่าฮ่าขอบคุณ โอเคแล้วก็รอคุณเธอมาเสิร์ฟเมนูให้เรานะครับผมอืมน่าแปลกที่ลูกค้าท่านอื่นไม่มาเลย ฉันเดาว่าน่าจะใช้เวลานานน่ะทำอย่างไรระหว่างรอ จานของคุณพร้อมแล้วทำไมคุณเธอทำอาหารได้เร็วอย่างนี้อ่ะเฮ้อก็ขอบคุณคุณสำหรับรอคอยนะ ก็เชิญ enjoy กับอาหารของเราได้เลย แล้วก็มีตัวเลือกเอ่อคุณทำอาหารเร็วอย่างนี้ได้ยังไงกันอ่าคุณสนใจ ฉันคือพนักงานคนเดียวที่นี่ที่ควรรู้ฉันมีทักษะที่ยอดเยี่ยมติดตัวดูดีเลยนะเนี่ยโอ้กดตามในรูปนี้ กดผิด เหมือนคุณเธอจะพยายามที่จะทดสอบอะไรเราบางอย่างนะครับผม โอ้ คุณกินมันตามปกติเหมือนคนกับคนอื่นๆเลยที่ฉันเคยเห็นที่ฉันเคยพบเห็นน่ะ อ่ะฮะ ฉันมีรางวัลเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณที่สร้างความประทับใจให้ฉันมากพอ เอาล่ะขอบคุณมาก ฉันหวังว่าจะได้เจอกันอีก อาริกาโตโกไซมัสเอาละออกจากร้านกันเถอะ เฮ้ย ประตูไม่เปิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมมันไม่ขยับเลยอ่ะ ฉันควรได้รับความช่วยเหลือคุณเอมิเลียเราก็ไปบอกคุณเอมิเลียว่าประตูไม่เปิดนะ ประตูมันไม่เปิดอะครับคุณเอมิเลียเฮ้ยแปลกจังเลย ดูเหมือนว่าฉันหาเครื่องมือ ห้องด้านล่างประตูอาจจะเสียอ๋อ ขอในความไม่สะดวก อืมแล้วเธอก็เดินจากไป รอคุณเธอมานะครับ อ๋อฉันหวังว่าจะใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย ทุกอย่างก็ เพลงก็หายไปบรรยากาศเริ่ม ผิดจากตอนที่แล้วเลยครับ เมื่อสักครู่นี้ยังสดใสกันอยู่เลยอ่ะ ประตูไม่เปิด ประตูล็อก โอ้เธอล็อกไว้อยู่ด้านในอ่ะฉันต้องรอเคาะประตูเบาๆหรือเรียกเธอออกมาอ่าเคาะประตูไม่มีการตอบสนอง อืมฉันควรไปสำรวจรอบๆโปสเตอร์ โปสเตอร์ เรากดไอ้พวกนี้ได้นะครับผม โปสเตอร์ฮึ ดูอย่างใกล้ชิดโปสเตอร์ผิดปกติเล็กน้อย ฉีกมันออกมาอ้าว ฉีกรูปโปสเตอร์ออกมาแล้วหึ ให้เห็นถึงทางลับเหรอ ห้องนี้อะไรกันน่ะหนานี้ โอเคเหมือนเราจะเจอทางลับครับทุกคนเอาล่ะ เฮ้ย ห้องนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยห้องนี้มันมีเลือดอยู่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ มี มีอะไรอยู่บนพื้นอ่ะ ดูเหมือนเลือดก็นั่นแหละเลือดอืม กดเปิดไปเฮ้ย นี่มันโหดร้าย ทำสิ่งโหดร้ายนี้ได้อย่างไรกัน ฉันสามารถพูดได้ว่าฉันรู้ว่าทำไมอเมเลียถึงเป็นคนเดียวที่อยู่ที่นี่ฉันต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด รางเหมือนว่าแขนขาถูกส่งมาที่นี่เชี่ยเอ้ยแม่งทุกคนที่มาอยู่ที่มาใช้บริการร้านนี้แม่งตายห่ากันหมดเหรอวะเนี่ยอ๋อเชดอ๋อเราต้องเข้าไปในรางนี่หาสิ่งที่วางบนสระเพื่อเข้าไปในรางหาอะไรมาวางเหรอ แย่แล้วครับทุกคน ต้องหาของอะไรมาวางรางระหว่าง รางก็ล็อกเกอร์ตู้ล็อกเกอร์ฉันต้องการกุญแจสำหรับสิ่งนี้ แท็บเล็ต ดูเหมือนว่าใช้เครื่องนี้มีประโยชน์ คุณได้รับแท็บเล็ตคุณเธอจะมาไหมเนี่ย ราง ไม่ใช่ เข้าไปได้ไหมเดินไม่ไม่ได้แย่แล้วต้องกลับขึ้นไปเหรอวะเนี่ยโอเค เราต้องกลับขึ้นไปบนห้องนะครับผมเพื่อหา เพื่อออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เฮ้ย ฮันเน่ <laughs> จบไม่สวยฉากจบที่สอง
Oh shit. Here we go again.
ได้กุญแจมาแล้ว เลยแล้วกันนะครับผม เปิดแล้วเราก็จะได้เจ้านี่มา เอาไป สเปรย์ทำความสะอาดอืม ใช้สเปรย์ ย้ายสามารถใช้สิ่งนี้ออกไปได้แล้วเย้ อ่ากดย้ายมันได้แล้ว ย้ายมันเย้โบ ตอนนี้สามารถเข้าไปในเจ้ารูนั่นได้แล้วต้องหาอะไรสว่างก่อนเพื่อเข้าไปในนั้น เดี๋ยวก่อนฉันได้ยินเสียงเสียงก้าวเท้าอย่าบอกนะว่าคุณเธอมาแล้วฉันต้องซ่อน อ๋อเชดโบ นี่ผมต้องซ่อนคุณเธอเหรอเนี่ย แย่แล้วแล้วผมทำอะไรได้บ้างอ้าวเธอไปแล้ว เอาวัด เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เธอเผา เธอเผาอะไร ว่าอย่าเปิดประตูเลยเธออาจจะดักรอดักตบหน้าปากซอยอีกก็ได้คือเราต้องหาคบเพลิงมาเหรอทั้งนั้นน่ะ ไอ้นี่ป่ะพวกนี้มันเป็นคบเพลิงได้นี่ เราเปิดปุ๊บแม่ง โดนดักแน่เลยนะ ใช่ไหม งั้นเราลองขึ้นไปดูดิ ว่าคุณเธอยังอยู่ดีหรือเปล่า คุณเธอ คุณเธอยังดักรออยู่เลยครับ อ๋อนี่ใช่ปะ ไม้ขีดไฟ ทำสิ่งนี้หมดเลยไม่ต้องใจ สามารถขีดไฟเพื่อจุดไฟได้อ่ะฮะคุณได้รับ ไม้ขีดไฟ จุดไฟด้วยไม้ขีดไฟ แย่บอ เราสามารถเข้าไปในรางนั้นได้แล้วปีนขึ้นไปเหอะ เดี๋ยวคุณเธอจะมาแล้วมาดูว่ารางนี้จะนำทางไปไหน โอ้เชด คุณเธอ แย่แล้วครับผม แล้วผมจะรอดไหมเนี่ยดูเหมือนว่าคุณเธอ จะยังไม่เห็นผมนะ มันเป็นเธอ เธอมีมีดเธอทำอะไร ยังมีแท็บเล็ตกล่องนั้นเพราะเธอซ่อนจังหวะนี้ก็ต้องสู้แล้วกันขอเธอขอโทษนะหนูแต่ว่าผมจะต้องป้องกันตัว เอาละเราต้องเอาแผ่นเหล็กฟาด ที่หัวเธอฉันขอโทษนะไอมิเลีย นี่ไงเรียบร้อย อะ ฮะ เธอไม่สะดุ้งแม้แต่นิดเดียวเลยเกิดอะไรขึ้นเหมือนว่าเธอจะทำจากโลหะดีมากพยายามได้ดี <laughs> แย่แล้วดูเหมือนว่าเธอจะรู้ตัวแล้วสินะ เออใครฉัน คุณใช้ทรัพยาของคุณพบทางเข้าลับของฉันและหลีกเลี่ยงความตายด้วยควันพิษฉลาดมากหากคุณไม่พบทางเข้าและหมดสติจากแก๊สพิษคุณเป็นผู้บริจาคเอ่อภาษาไทยอาจจะแปลงงงหน่อยก็คืออ่าเหมือนเราหลบจากแก๊สพิษมาได้นะครับผมฉันจะตัดหัวของคุณเมื่อคุณตีฉันด้วยแถบเหล็กนี้แต่เนื่องจากฉันเป็นคนดีฉันลองเล่น Hat and Sex อ่านซะเสียโอเคมามาก็ต่อเลยเรามาเล่นเกมเล็กๆได้ไหมซ่อนและค้นหา ชิบหายและทีมกูในนี้เหรอไม่ได้ในนี้มันโจ่งแจ้งเกินไปว่ะ ที่เดิมปะ เฮ้ยแต่ไม่ทันแล้วอะครับ ต้องซ่อนแล้วต้องซ่อนซ่อนตรงนี้เหรอ ไม่แต่มันก็ไม่ทันแล้วอะต้องซ่อนแล้วกันครับเพราะเวลาจะหมดแล้ว เพราะคุณเธอจะจำสแกร์แน่นอน ถ้าจะแตกว่ะเรา คุณเธออย่านะเว้ย อย่าจำสแกร์ผม อย่า อย่าทำอย่างนั้นสิ
Yeah, boy.
ฟออยู่หมายความว่ายังไงวะเจอคุณเหรอ
Every time when I look in your eyes, I smile with pride, happy that you are mine.